สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามา นี่เลยเรามาทำบุญกันที่วัดนะคะ วัดเมืองเฮืองบอกคนอื่น เฮืองเมืองเฮืองเมืองเฮืองนะคะ อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ เป็นวัดที่ติดกับแม่น้ำโขงนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้มา เพื่อนบอกว่าเป็นวัดพญานาคค่ะ เฮาก็เลยถือโอกาสได้มาทำบุญมื้อนี้เป็นวันหยุดของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์มิวก็เลยถือโอกาสได้มาสร้างบุญ ขอพรไหว้พระแล้วก็ตังมาหาปู่กับย่านำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงวันนี้เรามากับแม่กับคุณพ่อนะคะ ไปเลย <laughs> มาค่ะ นานเห็นบ่บรรยากาศนี่คือวัด พี่น้อง นี่เลยสวยมาก สีทองแบบว่า เอ่อน่าจะเป็นมีศิลปินหนึ่งคนที่มาถ่ายนะคะ นั่นก็คือพี่ใหม่พัชรีนะคะ มาถ่าย เอ็ม วี อยู่ที่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งบรรยากาศกันว่าเป็นแบบใดคะมื้อนี้นำเอาบุญมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นำนะคะ มาขอพรปู่กับย่าพร้อม
เรามาจุดแรกกันเลยค่ะซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เพื่อไปไหว้ปู่กับย่า อันนี้ก็จะเป็นของทางวัดเองนะคะ แล้วแต่ศรัทธาค่ะ ได้ดอกไม้ธูปเทียนแล้วเฮาก็เตรียมตัวเข้าไปไหว้พระ เข้าไปไหว้ปู่กับย่าได้เลย โดยประวัติย่อๆ ช่วงท้ายคลิปมิวจะเล่าให้ฟังนะคะ เป็นวัดที่ติดริมโขงอีกหนึ่งวัดของจังหวัดบึงกาฬค่ะ ฝั่งพุ่นก็สิเป็นสปป.ลาว ได้เวลาไปขอพร พระหน้าทองนำกัน เอาบุญมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงหลักาสาวน้อยลำเพลินโชว์ อธิษฐานขอพรนำกันเด้อ นี่คือพระพุทธรูปหน้าทองค่ะพี่น้อง โอมเพียงดังๆปังๆเด้อปู่ เรามาดูจุดที่สองนะคะ จุดที่สองนั่นก็คือเป็นจุดไหว้ปู่ศรีสุทโธนั่นเองค่ะ สังเกตได้เลยว่ามือหมิวถืออีหยังอยู่ นั่นก็คือธูปเลขนะคะแล้วก็ธูปไหว้ปู่ศรีสุทโธค่ะ วัดป่าเมืองเฮือง หลายๆคนก็เอิ่นขนานนามว่านาคานครนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งนั่นก็คือเมืองพญานาคนั่นเองค่ะ มื้อนี้ต้องขออภัยที่ใส่ชุดดำเด้อค่ะ เพราะว่าตอนแรกว่าสิไปหาเห็ด แล้วก็ว่าสิไปหาหน่อไม้แต่ว่าผลปรากฏว่าแม่อยากไปเที่ยวค่ะ ก็เลยพาแม่มาไหว้พระนำ บรรยากาศตอนนี้แต่ละคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอค่ะ ว่าธูปเลขสิออกตัวใด แต่สำหรับมิวแล้วบ่ได้ขอแค่เลขธูปค่ะ แต่ว่าก็มาขอพรสิ่งดีๆต่างๆนะคะ บอกปู่ให้ไปปกปักรักษาเวลาเดินทาง เวลาร้องเพลงให้ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ขอสิ่งดีๆอยู่ในชีวิตค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อยู่ในช่องหมิว รัชฎาพร ลำเพลินโชว์ Official มาขอพรปู่นำกันเด้อจ้า เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ เอาโชคเอาลาภมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวต่อไปค่ะเฮาสิเดินไปที่จุดที่สามนะคะ นั่นก็คือจุดเช็คอินอีกหม่องหนึ่งก็ว่าได้ค่ะ เฮาสิย่างไปทางลานปฏิบัติธรรมนะคะ นี่เลยค่ะ นี่คือโบสถ์ลงรักปิดทอง ทั้งสวยงามโดดเด่น มองด้วยตาเปล่าสวยมากๆเลยค่ะพี่น้อง วัดแห่งนี้มีชื่อเก่าว่าวัดศรีบุญเรืองค่ะ ตั้งอยู่ตำบลชัยพร อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬค่ะ วัดนี้เป็นวัดโบราณ สมัยขอม แล้วก็มีความเชื่อ ความศรัทธาที่เกี่ยวกับพญานาคพร้อมกับพระพุทธศาสนา หน้าโบสถ์ก็จะมีองค์ปู่องค์ย่า มีปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมา ไผมาแล้วก็อย่าลืมตักน้ำมนต์พรมโต เพื่อเป็นสิริมงคล ก่อนขึ้นโบสถ์เด้อจ้า และนี่คือองค์ปู่ศรีสุทโธ ที่อยู่หน้าโบสถ์ บอกได้เลยว่าบรรยากาศมื้อนี้ดีแฮง แล้วก็ความรู้สึกของหมิวตอนนี้คือเหมือนกับว่าได้กลับมาบ้านเก่าเจ้าของค่ะ มันอบอุ่นบอกบ่ถูกเลย ได้เวลาไปตีฆ้อง มาตีฆ้องหน้าโบสถ์นำกันค่ะ ก่อนตีฆ้องหมิวขออนุญาต อธิษฐานก่อนเด้อจ้า โอ้ยบ่อยากสิบอกเลยว่าไปอยู่ไสสร้างตำนานอยู่นั้น ล่าสุดแม่หมิวหัวอยู่หลังกล้องแล้วค่ะ เพิ่นว่าย่างอยู่บ้านถ้วยแตกอยู่วัดก็เป็นแบบนี้ล่ะพี่น้อง ได้เวลาเข้าไปในโบสถ์ค่ะ อาจสิฮ้อนแหน่จักหน่อย อุ๊ยบ่แม่นบ่แม่นเว้าผิด คลิปนี้หนูอยากเสนอสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดหนูเองค่ะ ว่ามีหม่องท่องเที่ยวอีกหลายหม่อง ที่ยังบ่มีไผรู้จัก จังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่มีมนต์ขลัง มีแหล่งอารยธรรม มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากๆ เป็นเมืองพญานาค เมืองนาคา สำหรับสายมูแล้วหนูแนะนำมากๆเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พาทุกคนได้มาทัวร์ที่วัดเมืองเฮืองนะคะ ฝากพี่น้องแฟนเพลงนะคะ ผู้ใดที่มาที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ อย่าลืมเข้ามาไหว้ขอพรนะคะ ที่นี่น่าจะเป็นที่เดียวในจังหวัดบึงกาฬที่มีพระณหน้าทองแล้วก็มาขอพรนำองค์ปู่องค์ย่านะคะ ผู้ใดอยากได้โชคได้ลาภหรือว่าอยากมาขอพรอย่าลืมแวะมาเด้อค่ะมื้อนี้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้สากรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า อี พี ข้างหน้ามิวสิพาพี่น้องไปเที่ยวทางใดแหน่จังใดฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อค่ะ